ปีพุทธศักราช 1893 ด้วยความร่วมมือกันระหว่างเมืองสุพรรณบุรีและเมืองลพบุรี พวกเขาได้ร่วมมือกันในการสร้างกรุงอยุธยาขึ้น โดยมีกษัตริย์คนแรกนามว่าพระเจ้าอู่ทอง แต่เรื่องอย่างไรก็ตาม จนถึงปัจจุบันก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าพระเจ้าอู่ทองนั้นแท้จริงแล้วเป็นใครมาจากไหน บางก็ว่าพระองค์นั้นเป็นคนจีนหนีมา บางก็ว่าเป็นเขมรหนีมา อย่างไรก็ตามในฐานะที่พระองค์นั้นเป็นพ่อคน และเป็นกษัตริย์ของหนึ่งในอาณาจักรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไม่ได้มีการสืบราชสันตติวงศ์ผ่านทางลูกคนโต พระองค์ก็จะต้องทำให้ลูกคนโตของพระองค์นั้น ที่พระองค์ต้องการให้สืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ มีผลงานเพื่อที่จะทำให้ขุนนางในราชสำนักนั้นยอมรับเป็นกษัตริย์คนต่อไป ทำให้ในราวปีพ.ศ. 1896 พระองค์ก็ออกคำสั่งให้พระราเมศวรลูกชายคนโตของพระองค์ ยกทัพไปตีเขมร เพื่อที่จะประกาศศักดาว่าณตอนนี้นั้น พี่ใหญ่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่ใช่กรุงเขมรอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นกรุงศรีอยุธยาต่างหาก แต่ก็มีบางบันทึกนะครับกล่าวว่าศึกครั้งนี้เนี่ยเป็นศึกการปราบกบฏเขมรของอยุธยา ในชื่อศึกเขมรแปรพักตร์แต่ในปัจจุบันนักวิชาการหลายคนก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับผม เอาละก็ขอให้เข้าเรื่องของเรากันต่อนะครับ เมื่อพระราเมศวรได้รับราชโองการมาจากพระเจ้าอยู่หัวอู่ทองเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ได้จัดทัพไปตีเมืองเขมร เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง แต่ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็มีประสบการณ์ในการรบน้อยยิ่งนัก เมื่อไปถึงเขมร กองทัพของพระเจ้ากรุงเขมรก็ออกมารับทัพของพระราเมศวรที่ยกมา ศึกในครั้งนี้มีบันทึกไว้น้อยมากๆเลยนะครับ กล่าวว่าพระราเมศวรเมื่อยกทัพมาถึงเขมรแล้ว พระองค์ก็ต้องพบกับการต่อสู้และต่อต้านจากกองทัพของพระเจ้ากรุงเขมร ที่เหมือนกับจะรู้อยู่แล้วว่ากองทัพอยุธยานั้นจะยกมาตี และเนื่องด้วยพระราเมศวรนั้นแทบจะไม่มีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการรบราฆ่าฟันกันเลยทำให้ทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยานั้นเสียทีแก่ข้าศึก ในบันทึกนะครับบอกว่าทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยา โดนข้าศึกถล่มโจมตีอย่างหนัก ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะความไร้ความสามารถของพระราเมศวรเองทำให้ในที่สุดแล้วทัพหน้าของกรุงศรีอยุธยาก็แตกพ่าย ส่วนทัพหลวงเองก็เหมือนกำลังจะพ่ายแพ้ เมื่อข่าวการศึกรู้ไปถึงพระเจ้าอู่ทองว่าทัพของกรุงศรีอยุธยากำลังจะพ่ายแพ้แก่ข้าศึก พระเจ้าอู่ทองจึงไปขอความช่วยเหลือจากญาติของพระองค์ขุนหลวงพะงั่วให้ยกทัพไปช่วยพระราเมศวรรบกับพระเจ้ากรุงเขมร ขุนหลวงพะงั่วณขณะนั้นเป็นเจ้าเมืองสุพรรณบุรี ก็ตอบรับคำขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอู่ทอง ให้ไปช่วยพระราเมศวรรบกับพระเจ้ากรุงเขมร ซึ่งจากตามบันทึกหลายๆบันทึกก็บอกว่าขุนหลวงพะงั่วคนนี้นั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถในการรบอย่างมาก เคยผ่านศึกมาแล้วหลายๆศึก ถือว่าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งเอาการเลยทีเดียวเชียว ก่อนที่พระราเมศวรนั้นจะพ่ายแพ้ต่อพระเจ้ากรุงเขมร กองทัพจากสุพรรณบุรีนำโดยขุนหลวงพ่องั่วก็ยกทัพมาถึง และตั้งทัพสู้กับพระเจ้ากรุงเขมร ช่วยพระราเมศวร ตามบันทึกก็บอกเอาไว้ว่าทั้งสองฝ่ายนั้นรบกันอยู่หลายปี รบกันตามความสามารถ ในที่สุดแล้ว ขุนหลวงพะงั่วและพระราเมศวรก็ร่วมมือกันสามารถจัดการกับกองทัพเขมรได้ สามารถกวาดต้อนผู้คนช้างม้าวัวควายได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาที่เหมือนจะพ่ายแพ้นั้น กลับมาชนะสงครามต่อเมืองเขมรได้ในที่สุด แต่ถึงแม้ว่าสงครามครั้งนี้นั้นจะจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายอยุธยา ทว่าชื่อเสียงและผลงานต่างๆในการรบ กลับตกกลายเป็นของขุนหลวงพะงั่วเจ้าเมืองสุพรรณบุรี ขัดกับความต้องการของพระเจ้าอู่ทองที่ต้องการให้ลูกของพระองค์ คือพระราเมศวรนั้นมีผลงานในการศึกครั้งนี้ ซึ่งสิ่งนี้นั้นก็จะทำให้เมื่อพระเจ้าอู่ทองสิ้นพระชนม์ไป พระราเมศวรก็จะต้องลำบากชีวิตอยู่พักหนึ่งกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ต่อมาอีกไม่นานในปี 1912 พระเจ้าอู่ทองก็เสด็จสวรรคต พระราเมศวรลูกของพระองค์ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาต่อจากพระองค์ ขุนหลวงพะงั่วซึ่งถึงแม้จะเป็นญาติกัน แต่ก็ต้องการบัลลังก์กรุงศรีอยุธยา จึงได้ยกทัพมา กรุงศรีอยุธยาเพื่อกดดันพระราเมศวร ฝ่ายพระราเมศวรเองก็คงรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าไม่สามารถสู้กับขุนหลวงพะงั่วได้ จึงได้ยกบัลลังก์กรุงศรีอยุธยาให้กับขุนหลวงพะงั่วขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ส่วนตัวพระองค์เองก็ขอกลับไปปกครองเมืองลพบุรีตามเดิม ในรัชสมัยของขุนหลวงพะงั่วนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่รบเก่งมากๆเลย พระองค์เนี่ยก็เลยได้ไปตีเมืองนั้นตีเมืองนี้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้อาณาจักรอย่างเช่นสุโขทัยเนี่ยจะต้องมาสวามิภักดิ์ต่อกรุงศรีอยุธยาในสมัยของพระองค์นี่แหละ แต่ก็เนื่องจากที่ว่าพระองค์เนี่ยมัวติดพันกับการศึกสงคราม ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องการเมืองการปกครอง การสืบราชสันตติวงศ์มันก็จะทำให้ลูกหลานของพระองค์นั้น ลำบากเหมือนกับที่ลูกหลานของพระเจ้าอู่ทองนั้นได้พบเจอ และเมื่อพระองค์นั้นได้เสด็จสวรรคตในปีพุทธศักราช 1938 ลูกของพระองค์ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาต่อจากพระองค์ นามว่าพระเจ้าทองลัน ทว่าพระเจ้าทองลันนั้นก็อยู่ได้เพียง 7 วัน พระราเมศวรที่เห็นเป็นโอกาสที่จะยึดคืนบัลลังก์ของกรุงศรีอยุธยา จึงได้ยกทัพจากลพบุรีลงมาที่กรุงศรีอยุธยา เพื่อทวงบัลลังก์ของพระองค์นั้นคืน เมื่อพระราเมศวรยกทัพมาถึงกรุงศรีอยุธยา พระองค์ก็ปราบดาภิเษกให้ตัวเองนั้นขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาอีกครั้งเป็นครั้งที่สองและจับพระเจ้าทองลันนั้นไปประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ ที่วัดโคกพระยาทว่าพระราเมศวรนะครับก็ปกครองกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองเนี่ยได้แค่2 เดือนเท่านั้นก็เสด็จสวรรคต ลูกของพระองค์นะครับผมพระรามราชาจึงขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาต่อจากพระองค์เมื่อพระรามราชาได้ปกครองกรุงศรีอยุธยาพระองค์ก็ได้ไปดันมีเรื่องกับพระยามหาเสนาบดีจนพระยามหาเสนาบดีนั้นไปขอความช่วยเหลือจากเจ้านครอินทร์ เจ้าเมืองสุพรรณบุรีณขณะนั้น เจ้านครอินทร์เห็นทีดังนั้นก็ยกทัพจากสุพรรณบุรีมาตีเอากรุงศรีอยุธยาจากพระรามราชาปราบดาภิเษกตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอยุธยาและนำพระรามราชาไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ที่วัดโคกพระยาเมื่อเจ้านครอินทร์สามารถขึ้นเป็นกษัตริย์ได้แล้วพระองค์ก็ผนวกรวมเอารัฐละโวเข้ารวมกับกรุงศรีอยุธยาณจุดนี้ก็ถือเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์อู่ทองราชวงศ์แรกแห่งกรุงศรีอยุธยาไปโดยปริยาย นี่เป็นเพียงแค่ตอนที่หนึ่งของคลิปประวัติศาสตร์สารคดีกรุงศรีอยุธยาเท่านั้นนะครับผม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม